Say hello จากอังกฤษนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะที่ประเทศอังกฤษค่ะหมดฤดูกาลซัมเมอร์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้ฤดูหนาวเข้ามาแล้วด้วยค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้นะคะ เราจะต้องรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้อบอุ่นอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ก่อนออกจากบ้านเราต้องสวมเสื้อผ้าหนาๆเข้าไว้นะคะ วันนี้ค่ะขวัญก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าขวัญเนี่ยกำลังจะไปเรียนขับรถค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะไปเรียนขับรถนะคะ เราต้องทำอะไรบ้างคะในประเทศอังกฤษนะคะเพื่อนๆ ผู้คนที่นี่ค่ะ ให้ความสำคัญมากเลยนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็กฎจราจรต่างๆ บนท้องถนนนะคะ เราต้องนึกถึงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ อย่างประเทศไทยบ้านเรานะคะ เราสามารถเรียนขับรถกับใครก็ได้ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนฝึกสอนก็ได้ แต่ที่ประเทศอังกฤษไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะต้องเรียนขับรถกับครูฝึกสอนขับรถเท่านั้น หรือว่าคนที่มีใบขับขี่แล้วเท่านั้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเรียนขับรถได้นั้น ไม่ใช่ว่าเราจะไปขับได้เลยนะคะ เราจะต้อง มีสองสิ่งนะคะที่สำคัญมากเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเพื่อนๆ เรานะคะจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่เรียนขับรถนั่นเองค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า Provisional License นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่สองค่ะ เราจะต้องมีสติกเกอร์ตัว L นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีใบอนุญาตขับขี่สำหรับเรียนขับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะต้องมีสติกเกอร์ตัว L นะคะ ไว้ติดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขวัญก็จะมีตัวอย่างนะคะ เพราะว่าขวัญได้ apply นะคะ หรือว่าสมัคร ใบอนุญาตขับขี่สำหรับเรียนขับรถไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องเข้าเว็บไซต์ของ government ของ UK นะคะ หรือว่า gov.uk นั่นเองค่ะ เข้าไปกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ apply นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ต้องรอประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ถึงจะได้ใบอนุญาตขับขี่เรียนขับรถชั่วคราวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีใบอนุญาตเรียนขับรถแล้วค่ะ เราก็สามารถเรียนขับรถกับคนที่มีใบขับขี่ หรือว่าเราจะหาครูฝึกสอนนะคะ มาฝึกสอนเราได้เลยค่ะ ซึ่งการเรียนขับรถนั้นนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ว่าเราจะลงเรียนกี่ชั่วโมงนะคะ 10 ชั่วโมง 20 ชั่วโมง 30 ชั่วโมง แล้วแต่เราเลยค่ะ หรือว่าเราจะเรียนกับแฟนของเราหรือว่าคนรู้จักของเราที่มีใบขับขี่ก็ได้ค่ะ แต่สำหรับขวัญนะคะ ขวัญลองเรียนกับแฟนดูแล้ว ไม่ได้ผลค่ะเพื่อนๆ ทะเลาะกันทุกวัน ทะเลาะกันทุกครั้งเลยค่ะ แฟนเลยบอกว่า โอ้โห งั้นเธอก็ไปเรียนกับคุณครูดีกว่า ฉันไม่สอนแล้ว เพราะว่าสอนไปก็ทะเลาะกันทุกครั้งนั่นเองค่ะ โอ้โห คราวนี้ขวัญก็กำลังทำการหาครู ซึ่งในการหาครูสอนขับฝึกขับรถนั้น เราสามารถหาได้ออนไลน์นั่นเองค่ะ สามารถบุ๊กในช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ และสำคัญค่ะ เราจะต้องมีสติกเกอร์ตัว L นะคะ แล้วก็ Provisional License ค่ะ สำหรับเรียนขับรถนั่นเองนะคะ มี2สิ่งนี้แล้ว เราก็สามารถเรียนขับรถได้เลยค่ะ นี่นะคะ ในการบุ๊กหาครูสอนฝึกขับรถนั้น ทำได้ง่ายๆนะคะ โดยช่องทางออนไลน์ค่ะ เราสามารถหาครูฝึกสอนได้เองนะคะ หรือว่าเราสามารถหาผ่านทางเว็บไซต์ได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราหาครูฝึกสอนได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ไปทำการเรียนขับรถนะคะ ซึ่งครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่2นั้น เรายังจะไม่ขับรถออกถนนใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งครูฝึกสอนนะคะ ก็จะสอนทฤษฎีก่อนนั่นเองค่ะ ก่อนทำการปฏิบัติขับรถออกถนนใหญ่นะคะ เราจะต้องมีการเรียนทฤษฎีนั่นเองค่ะ สอนว่าการขับรถจะต้องทำยังไงบ้าง มีข้อสำคัญอะไรบ้าง เราต้องรู้กฎจราจรของที่นี่ แล้วก็ป้ายต่างๆนานานะคะ เราก็จะต้องศึกษาให้เข้าใจแล้วก็ ดูเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนสำหรับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรียนขับรถกับครูสอบฝึกสอนนะคะ เราก็จะต้อง ทำการสอบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สมมุติว่าเราเรียนขับรถนะคะ 20 ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามั่นใจว่าเราขับได้แล้ว ตอนนี้เราก็ต้องทำการสอบขับรถค่ะ กับครูฝึกสอนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสอบไม่ผ่าน เราจะต้องบุ๊กสอบใหม่นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเรา สอบขับรถผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะต้องมีการสอบข้อเขียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งการสอบข้อเขียนของที่นี่นั้นโอ้โห ยากใช้เล่นเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่เหมือนกับประเทศไทยค่ะ ข้อสอบเห็นคนบอกว่าง่ายๆนะคะ แต่ที่นี่นั้นค่ะ เรื่องกฎหมายจราจรนะคะ เคร่งครัดมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการสอบข้อเขียนค่ะ ก็จะมีอยู่ 2 ตอนหรือว่า 2 part นั่นเองค่ะ part แรกนะคะ ก็จะเป็นแบบ choice ค่ะ มี 50 ข้อนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องทำข้อสอบให้ถูกทั้งหมด 43 ข้อนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถผิดได้ 7 ข้อนะคะ แล้วก็ part ที่ 2 ก็คือข้อสอบที่เป็นวิดีโอนั่นเองค่ะ เราจะต้องดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ขวัญก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าขวัญเรียนขับรถครั้งนี้นะเราจะทำได้ไหม แต่ว่า คิดไว้เลยค่ะ เราต้องทำได้นะคะ ดูจากถนนหนทางของที่นี่แล้วค่ะ รถไม่เยอะเหมือนประเทศไทยบ้านเรานะคะ น่าจะง่ายอยู่นะคะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังจะเรียนขับรถนะคะ เอาใจช่วยนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ ซึ่งขวัญก็จะตั้งใจขับรถนะคะ และก็จะตั้งใจทำข้อสอบให้ผ่านให้ได้เลยค่ะ มารอดูกันนะคะว่า เวลาขวัญเรียนขับรถเนี่ย ความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นไว้รอแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าวันไหนถ้าขวัญได้เรียนขับรถแล้ว ขวัญจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ